ปลายจมูกบาง มีวิธีการแก้ไขอย่างไร วันนี้หมอมีคำตอบครับ ในเคสที่เสริมจมูกด้วยซิลิโคนนะครับ ทุกๆเคสเลยมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเรื่องของปลายบาง หรือปลายจมูกจะทะลุได้ แล้วก็บางเคสนะครับก็เกิดการทะลุจนทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้ตรงจมูก ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ จะดีกว่าไหมถ้าเรารู้อาการเบื้องต้น และเราสามารถแก้ไขมันได้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว วันนี้หมอจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะครับ ก่อนที่เราจะรู้ว่าเมื่อปลายจมูกบางแล้วเราทำอย่างไรนะครับ เราจะต้องมาทราบก่อนว่าอาการอะไรบ้างที่น่าจะเป็นอาการเตือนใกล้ทะลุแล้ว อาการที่เตือนว่าจมูกของคุณอาจจะใกล้ทะลุแล้ว มีต่อไปนี้นะครับ 1. อาจจะมีการใสตรงปลายจมูก เวลาโดนแสง โดนแดด หรือเวลาโดนการสะท้อนแสงมันทำให้รู้สึกมันดูใสๆ เริ่มเห็นหัวซิลิโคน เป็นรูปทรงของซิลิโคนตรงปลายจมูกมากขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นอาการที่ใกล้ทะลุแล้ว หรือ 2 อาจจะมีการแดงเป็นๆหายเป็นจุดคล้ายสิว อาจจะเป็นตรงสันจมูก ตรงปลายจมูกก็ได้นะครับ มักจะเป็นจุดเดิมซ้ำๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากเสริมจมูกไปแล้ว อาจจะปี 2 ปี หรือมากกว่านั้น มันก็เริ่มเป็นๆหายคล้ายสิว ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นอาการที่ใกล้จะทะลุแล้วก็ได้นะครับ และ 3 อาการที่พบได้บ่อย แล้วก็เป็นอาการเบื้องต้นเลยที่เสริมจมูกไปแล้ว มักจะสังเกตเห็นได้ด้วยตนเอง ก็คือเรื่องของปลายจมูกบางนั่นเองนะการที่เรารู้ว่าปลายจมูกของเราบาง เวลาเราสัมผัสตรงปลายจมูกเราจะรู้สึกได้เลยตรงปลายนิ้วของเรา เมื่อ 3 เดือนก่อน เมื่อ 6 เดือนก่อน เมื่อ 1 ปีก่อน มันไม่ได้บางขนาดนี้ แต่ตอนนี้มันบางแล้ว เป็นอาการที่บ่งบอกว่าจมูกของคุณอาจใกล้ทะลุแล้ว ซึ่งควรเข้ามาพบหมอเพื่อที่จะปรึกษาหาวิธีการแก้ไขต่อไปนะครับ ทีนี้พูดถึงเมื่อปลายจมูกบางแล้ว เรามีวิธีการแก้ไขอย่างไร คำตอบก็คือการลดขนาดซิลิโคน และก็รองด้วยเนื้อเยื่อก้นกบครับ สามารถใช้กระดูกหลังหูได้หรือเปล่า หมอไม่แนะนำนะครับ ถ้าหากสงสัยว่าทำไมก็สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังที่หมอได้พูดถึงเรื่องของกระดูกหลังหู แล้วก็เนื้อเยื่อก้นกบที่หมอได้พูดไว้แล้วที่ขึ้นตามคลิปนี้เลยนะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้น เอาล่ะ สรุปก็คือว่าถ้าคุณปลายจมูกบาง แล้วมีวิธีการแก้ไขอย่างไร คำตอบก็คือลดขนาดซิลิโคนรองด้วยเนื้อเยื่อก้นกบ ซึ่งเป็นวิธีที่แนะนำเกือบจะทุกเคส หมายความว่าไม่ได้ทำแบบนี้กับทุกเคสนะครับ เพราะบางเคสไม่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้จริงๆ บางเคสอาจจะต้องถอดพักหรือทำด้วยวิธีอื่นก็ได้ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างของแต่ละเคสนั้นๆ ดังนั้นหากคุณปลายจมูกบาง หรือจมูกมีปัญหา ควรที่จะเข้ามาปรึกษากับหมอก่อน เพื่อตรวจประเมินเบื้องต้นว่าสามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีนี้ได้หรือไม่นะครับ ถ้าหากใครมีคำถาม สามารถที่จะถามเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือไม่ก็ inbox เข้ามาทางเพจหมอยินดีตอบทุกคำถามสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ